ผู้สื่อข่าวรายงานที่บริเวณที่ว่าการอำเภอศรีราชา ได้มีกลุ่มไรเดอร์ไลน์แมนหรือพนักงานขับรถจักรยานยนต์ของทางไลน์แมนในพื้นที่ศรีราชากว่า 100 ชีวิต รวมตัวกันหลังจากที่ทางบริษัทมีการปรับลดราคาค่ารอบในการให้บริการของเหล่าพนักงานจาก 47 บาทเหลือ 32 บาทต่อรอบ หลังจากที่ทางไลน์แมนได้แจ้งกับทางพนักงานว่าทางบริษัทมีมาตรการปรับค่ารอบลดลง ส่งผลให้กลุ่มไรเดอร์ที่วิ่งงานเกิดความสงสัย และได้รับผลกระทบจากการที่มีการปรับเปลี่ยนค่ารอบอย่างกระทันหัน โดยการปรับค่ารอบในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 3 แล้วทำให้หลายคนได้รับผลกระทบอย่างหนัก จึงได้มีการรวมตัวกันของกลุ่มไรเดอร์เพื่อต้องการค่าส่งอาหารต่อรอบกลับคืนมาเป็น 40 บาทต่อรอบ โดยมีการนำหนังสือร้องทุกข์ส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมศรีราชา เพื่อส่งต่อไปยังบริษัท นายณัฐพงศ์ตัวแทนกลุ่มไรเดอร์ไลน์แมนได้กล่าวว่าวันนี้ทางกลุ่มได้มีการรวมตัวกันกว่า 100 ชีวิต เพื่อนำหนังสือร้องเรียนร้องทุกข์มาส่งให้กับเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอศรีราชา เพื่อช่วยส่งตัวเรื่องไปยังบริษัท โดยปกติแล้วทางกลุ่มไรเดอร์จะได้ค่ารอบส่งอาหารจำนวน 57 บาท ลดครั้งที่ 1 เหลือ 47 บาท ลดครั้งที่ 2 เหลือ 34 บาท ลดครั้งที่ 3 เหลือ 32 บาท 98 สตางค์ ส่งผลให้ค่าส่งอาหารต่อรอบต่ำ รายได้แทบจะไม่เหลือ พอรถก็เป็นรถส่วนตัว น้ำมันเติมเอง การบำรุงรักษาก็ต้องออกเงินเองทุกอย่าง ไหนจะค่าใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งบางคนนั้นเป็นเสาหลักของครอบครัว อย่างไรก็ตามข้อเรียกร้องของเราคือต้องการค่ารอบส่งอาหารคือในจำนวน 40 บาท
ผ่านกระทรวงแรงงานไปยังนายกรัฐมนตรี
มันถูกลด เยอะเกินไปครับ เพราะว่า
เพื่อให้หาหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ปกติเราได้
หน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพ
57ลดแล้วเหลือ
ในการกำหนดค่าตอบแทนมาตรฐาน
48 โดนลดอีก เหลือ
ที่เป็นธรรม
34ตอนนี้โดนลดอีกเหลือ 32.98 บาทเพราะว่า
คำว่าค่าตอบแทนมาตรฐานนี้ ไม่ใช่ว่านะครับ
แล้วหลายๆคนมันเริ่มใช้ชีวิตการดำรงอยู่ลำบากในขณะที่ค่าครองชีพของเราสูงขึ้น
ค่าตอบแทนที่สูงสุดที่ทุกคนต้องได้เท่ากันไม่ใช่ เพียงแต่เป็นค่าตอบแทนที่
แต่ค่ารอบของเรากลับลดลงเรื่อยๆ
จะลดต่ำไปกว่านี้ไม่ได้ เหมือนค่าจ้างขั้นต่ำนะครับพี่น้อง
พี่น้องไรเดอร์ทุกๆคนก็เลย
ดังนั้นเราก็ต้องมาสำรวจดูว่าทั่วประเทศเนี่ย
มีความเห็นพ้องต้องกันว่าเราต้องแสดงพลังขอความเป็นธรรม
ค่าตอบแทนของไรเดอร์ในทุกแม็กเนี่ยมันต่ำสุดถึงเท่าไหร่และเท่าไหร่
ขอให้บริษัท เพิ่มค่ารอบให้เราหน่อยได้ไหมเราขอไม่เยอะเราขอแค่ให้เราอยู่ได้บริษัทอยู่ได้
ถึงจะควรอยู่ได้ เพราะปัญหาก็คือว่า นะครับ
ครับประมาณนี้
บริษัทมีอำนาจ
เราเรียกร้องเท่าไหร่
มีความเป็นอิสระในการที่จะปรับลดค่ารอบเรา
คือเราเรียกร้อง 40 บาทครับตอนนี้มันได้อยู่ประมาณ
ทั้งขึ้นทั้งลงได้อิสระ
32.98 บาท
โดยพวกเราเนี่ย
เราขอแค่40 บาทเพิ่มมาประมาณ7 บาท
ไม่มีส่วนได้เสียไม่มีส่วนแสดงความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้น
เราขอแค่นี้คือขอข้อเดียวทุกอย่าง happy ครับคือเพราะเราไม่
ดังนั้น นะครับถ้าเราควบคุมความอิสระ ของบริษัทได้
ได้มีปัญหาเรื่องอื่น
อย่างน้อยไม่ให้เขาลดต่ำกว่าราคามาตรฐาน
เรามีปัญหาอย่างเดียวคือเรื่องค่ารอบ มัน ไม่พอสำหรับการดำรงชีวิต
มันก็จะช่วยให้พวกเราสามารถที่จะดำรงชีพต่อไปได้
มันทำให้ ลำบากยากกว่าเดิม
อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าสำคัญมากสำหรับพวกเรา
ไอ้ลำบากเราลำบากยังไงบ้าง
นั่นก็คือในเรื่องของอุบัติเหตุ
เพราะว่าถ้าอย่างโดนปรับค่ารอบลดลงเนี่ยเราต้องทำงานหนักขึ้น
ในเรื่องของชีวิต
เราต้องกระตุ้นตัวเองมากขึ้นอย่างเช่น
ในขณะที่เราทำงานเนี่ยเราเสี่ยง
บางคนต้องขับรถ
ในขณะที่ตอนนี้โควิดระบาด
ทำรอบเร็วขึ้นเสี่ยงอันตรายมากขึ้นอันนี้คือ
เราเป็นด่านแรกเพราะคนไม่ค่อยจะออกมาจับจ่ายใช้สอย
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นทุกคนไหมผมแค่พูดเฉยๆว่า อาจจะมีที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเขามีรายจ่ายที่
สั่งของกินของใช้ ใครที่ต้องเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง ก็คือพวกเราใช่ไหมพี่น้อง
มากพอ แต่รายรับมันไม่พอเขาก็ต้องกระตุ้นตัวเองเช่น
เราเสี่ยงไหม อันนี้คือเสี่ยงต่อโลกนะครับ
ขับรถเร็วขึ้นหางานส่งงานเร็วขึ้นทำงานเยอะขึ้น
เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเป็นผู้สร้างสุข ให้กับพี่น้องที่เขาเกรงกลัว
มีเวลาให้ครอบครัวน้อยลงคือ
การระบาดของโรคในขณะเดียวกัน
ปัญหาหลายๆอย่างตามมาเยอะมากครับ
เราคือเครื่องจักรที่ทำกำไรให้บริษัท
จากกรณีบริษัทลดค่ารอบเรา
ดังนั้นเนี่ยเขาควรมี
ค่าครองชีพเป็นไงบ้าง
ค่าครองชีพในขณะที่หลายๆอย่างเพิ่มขึ้นอย่างเช่น
หน้าที่ที่จะต้องมาดูแล ชีวิตของพวกเราด้วย
หมูหมักผักไก่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ปล่อยให้พวกเราตายข้างถนนฟรีๆ
น้ำมัน อะไรอย่างเงี้ยคือ
ไม่ใช่ปล่อยให้พวกเรา
มันขึ้นไปเรื่อยๆแต่ทำไมค่ารอบเรากลับลดลง
ขาขาด ในระหว่างที่เรากำลังทำงานอยู่
จาก 48 เหลือ 34 เหลือ 32.98 ในอนาคตถ้าเรายังปล่อยไว้แบบนี้มันก็จะเหลือ 30 เหลือ
ไม่ใช่ปล่อยให้พวกเราขาดรายได้ในขณะที่ เราไปทำกำไรให้เขาแล้วเราต้องติดขัด
20 ซึ่ง
ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเรา
มัน
ที่จะต้องปกป้องรถของตัวเอง
ไม่ได้ครับ คือเราก็เลยต้องออกมาขอความเป็นธรรม
ครับงานก็ไม่ได้วิ่ง
ให้บริษัทรับฟังเราและเพิ่มค่ารอบ
รถก็ต้องซ่อมตัวก็ต้องเจ็บ
ให้กับเราคือเราไม่ขอเท่าเดิมไม่ขอ
ในขณะที่บริษัทไม่ได้สนใจพวกเรารับมันเพิ่มมาเรื่อยๆเหมือนกับน็อตที่ถูก
48เราขอแค่ 40 คนละครึ่งทาง